<laughs> ถูกกว่าราคาของสกาครึ่งเท่า 7.62 เนโต ยิงทีควันตลบเลย เฮ้ย reload ก่อน reload ก่อน กูจะบินอ่ะบอกเลยเดี๋ยวเราจะกดไกลแบบไม่สนชาวบ้านดู สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Midnight Ranger วันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งนะเอิร์ธจาก Midnight Ranger วันนี้เราก็จะมา เปิดซิงปืนใหม่ให้เพื่อนๆดูกันเป็นปืนที่เขาบอกว่ามาแทนสกาเลยทีเดียวเชียวนะผมว่าสกาเนี่ยถ้าใครไม่รู้นะสกาเนี่ย discontinue ไปแล้วหมายความว่าเขาอ่ะไม่ผลิตสกาออกมาอีกแล้วนะปืนนี้ ค่อนข้างจะคล้ายสกาแต่ว่าถูกกว่าราคาของสกาครึ่งเท่าและปืนที่ผมบอกนั้นก็คือปืน Jackal 10 ตอนที่ผมซื้อเนี่ย มันไม่ได้มากับ Iron Sight นะผมก็เลยต้องซื้อ scope มานะเพื่อที่จะใส่กับปืนนี้ วันนี้เราก็จะมา test ปืนนี้กันว่าเอ้ย100 นัดแรกที่เรายิงเนี่ยมันเป็นยังไงนะเหมือนคลิปกันก่อนคลิปคราวที่แล้วถ้าเพื่อนๆไม่รู้นะ channel ของผมเป็น channel ใหม่แล้วก็ กระสุนเนี่ยผมก็ออกเองปืนของผมเนี่ยก็คือ ผมซื้อมาเองทุกกระบอกนะ ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากช่วยค่ากระสุนของผมนะสามารถไปที่ด้านล่างแล้วกด donate 50-60 ได้นะก็เป็นค่าขนมเป็นค่ากระสุนของผมเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ถ้าเพื่อนอยากให้ทำคลิปแบบไหนให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้ล่าง ปืนนี้นะเป็นปืนที่ยิงลูก 7.62 กระสุนมันใหญ่มากมันใหญ่มากจริงๆนะคือถ้าคุณดู อันนี้คือกระสุน 556 และนี่คือกระสุน 7.62 เนโต มันรูปทรงเดียวกันเลยนะสองกระสุนเนี้ย มันรูปทรงเดียวกันเลยแต่สเกลของ 7.62 เนี่ยมันใหญ่กว่ามากนะ ใหญ่กว่าไม่พอแม่งแพงมากด้วย กระสุนนัดละเหรียญ เจ้านี้ก็จะมา zero scope กันก่อนนะ ก็เพิ่งได้ scope มาแล้วก็เพิ่งติดใหม่เลยนะยังไม่ได้ลองยิงไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูตอนเรา zero กัน ตอนนี้เราก็จะมา zero ปืนนี้กันนะซึ่ง ผมไม่มีที่ให้นั่งยองๆแล้วก็ ไม่มีอะไรรองนะเราก็จะมานอนที่พื้นแล้วก็ zero กันเลย ยิงทีควันตลบเลย ฝุ่นเต็มหมดเลย ไปดูเป้ากัน น่าจะเห็นได้มันออกมาซ้ายนิดนึงนะแต่โดยรวมแล้วก็ โอเคอยู่ ปรับให้มันมาทางขวานิดนึงก็ตรงเป้าละ โอเคเมื่อกี้หมดไปแล้วนะ20 นัดแล้วก็เหลืออีก80 นัดที่จะมายิงให้เพื่อนๆดูกันนะ ซึ่งปืนนี้ต้องบอกเลยว่า แม่งดีดแรงมากไหล่กูแทบหักเดี๋ยวแรกเราก็จะมาเริ่มด้วย up drill ก่อนเลย 0.98 เดี๋ยวให้ ready 1.56 ผมรู้สึกว่าปืนมันหนักหน้ามากเลยนะเหมือนแบบเวลาผม high ready อย่างเงี้ยแล้วเป้ามันตกผมต้องหยิบขึ้นมา หรือว่าเวลาผม low ready อย่างเงี้ยหยิบขึ้นมานี่คือเมื่อยมือนี้มากเลย 1.32 ต่อไป build drill อ้ายไม่เข้าเป้าเลยกูโอ้โห ดีดกูอย่างกับแมงวันอะปืนเนี้ย 2.21 4 โซนได้ทุกนัดเลย A zone 1.63 ด้วยเร็วกว่าเดิมเยอะเลย recoil มันคือ recoil มันหนักมากนะ ถ้าไม่ชินถ้าชินกับ AR มาคุมปืนนี้ คนละเรื่อง โอ้โหกูอะไรวะเนี่ย 5.66 เอาใหม่ผมทำได้ดีกว่านี้แน่นอน กดปุ่มไม่ติดโอ้ยมึง เกือบปะโถเอ้ย 3.9 โอเคแล้วกันแค่นั้นก็ได้เดี๋ยวจะเบื่อกันเอาวันเอาวัน เฮ้ย reload ก่อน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  อันนี้เหลือกี่นัดไม่รู้เดี๋ยวจะลองยิงไกลให้ดูนะก่อนที่เราจะมาถึง movement เฮ้ยโดนเลยโดนขวดน้ำ โอเคเยี่ยมเดี๋ยวไม่เอามาอีกแม็กนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาเดินยิงให้ดูกัน มันจัดอะบอกเลยโอเคเดี๋ยวเราจะกดไกลแบบไม่สนชาวบ้านดูไอ้ trigger ของมันเนี่ย ยิงเร็วแค่ไหน โอเคเอาใหม่เมื่อกี้อยู่ดีแม็กก็หลุด ใส่แล้วมันต้องแถบนิดนึงมันจะได้อยู่นะ
ต้องขออภัยแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ YouTube เนี่ยแบน section นี้เพราะเขาคิดว่าเป็น Full Auto เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูเวอร์ชั่นที่ไม่ได้เบลอเนี่ย คลิกกันที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม
กูเกือบล้มไปข้างหลังอะเมื่อกี้สุดยอดโอเคก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่องยิงปืน100นัดแรกสำหรับปืน Jackal ตัวนี้นะซึ่งส่วนตัวแล้วผมไม่เคยยิงสกานะไม่รู้ว่าแบบมันแตกต่างกับสกายังไงอะไร แต่ว่าประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ผมทำคลิปมานะปืนนี้ผมทำคลิปด้วยสนุกสุด ที่ทำมานะข้อดีข้อเสียก็ยังบอกไม่ได้มากนะเพราะว่าเพิ่งจะยิง100นัดแรกแล้วก็ ยังไม่ได้ยิงมากกว่านั้นนะต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาของมาแต่งเพิ่มกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะมาถ่ายรีวิวให้เพื่อนดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ เกี่ยวกับปืน Jackal 10 ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะนั่นก็คือ100นัดแรกสำหรับวันนี้ก็ถ้าใคร enjoy 100นัดแรก ด้วยกระสุน 7.62 ของผมเนี่ยก็สามารถไป donate ค่ากระสุนกันได้ใต้ล่างนะ50 60 ก็ช่วยได้นัด2นัดนะก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะที่ดูมาจนถึงตอนจบยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe นะ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปเพื่อนๆดูกันเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน See you again next clip.